สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำตัวนี้กันนะครับ เป็นสินค้าจากแบรนด์ Hoco นะครับ ชื่อว่า Portable Smart Air Pump นะครับ หรือว่าอ่ามันคือปั๊มลมแบบไร้สายนะครับ ไว้เติมรถเก๋งมอไซค์จักรยานลูกบาสลูกบอลอะไรต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ โดยตัวนี้อ่ามันจะเป็นปั๊มลมนะครับ แบบที่มีแบตในตัวนะครับ ก็คือเราสามารถไว้ในรถหรือไว้ในมอไซค์หรือว่าเราจะไปเติมลมอะไรตรงไหนฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กหรือว่าอ่าไปเสียบที่จุดบุหรี่ให้มันยุ่งยากครับ ตัวนี้มันมีแบตในตัวเลยนะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็น Hoco Select นะครับ รหัส เอส ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็มาดูสเปคคร่าวๆกันว่าเขาเขียนอะไรไว้ที่กล่องบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปตัวมันหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็มีรูปยางอยู่ตรงนี้นะครับ บอกว่าไว้เติมลมนะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งก็คือตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ Smart Shift นะครับ จะเป็นตัวควบคุมเวลามันเติมลมนะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งค่าได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเวลาเราใช้งาน ก็คือเราตั้งแรงดันที่เราต้องการไว้นะครับ แล้วพอมันเต็มเดี๋ยวมันตัดเองนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มีความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบของเขานะครับ เขาเขียนว่ายี่สิบสอง cylinder movement นะครับ ก็คืออาจจะแบบหนึ่งครั้งทำงานได้ ยี่สิบสอง ทำเหมือน ยี่สิบสอง จังหวะอะไรเงี้ยนะตรงนี้เป็นชื่อระบบเขานะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปรถรูปอะไรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นสายเติมนะ มีไฟนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แปลงต่างๆสำหรับว่าเราจะเอาไปเติมอะไรนะครับ แล้วก็ตัวมันเองชาร์จแบตด้วยแบบ Type C นะครับ แบบนี้ทีนี้ขอเอากล่องออกไปก่อนนะครับ ตัวเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดก็ไม่เล็กมากนะฮะ ถ้าถ้าเทียบกับยี่ห้อที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นพวกเสี่ยวมี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีใช้อยู่แต่ว่าตัวนี้มันจะขนาดลูกสูบใหญ่กว่านะครับ ตัวเครื่องมันจะใหญ่กว่าตัวเสี่ยวมี่แต่ว่าเติมลมได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่า เพราะชุดชุดอัดอากาศมันใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าตัวมันก็จะใหญ่กว่านะครับขนาดประมาณนี้นะครับ ไม่เล็กมาก แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้ก็มีตัวเครื่องหนึ่งอันนะครับ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี หนึ่งเส้น อันนี้จะเป็นแบบยาวนะฮะ ไม่เหมือนพวกหูฟังใช้สั้นๆ แล้วก็มีหัวเติมอะไหล่มาสามแบบ เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบไหนกันนะครับ โดยที่ตัวที่มันติดตัวเครื่องมาก็จะเป็นตัวเติมลมมาตรฐานแหละนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ใช้กับมอไซค์รถเก๋งอะไรพวกนี้จะใช้หัวนี้ซะมากนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูอุปกรณ์อันนี้นะครับ เขาให้มาสามอัน อันนี้ไว้เติมพวกลูกบอลนะครับ ลูกบอลลูกบาสอะไรมันจะใช้แบบนี้นะครับ ก็คือที่มันจิ้มจิ้มเข้าไปนะฮะตัวนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะอันนี้ไว้เติมลูกโป่ง นะครับ ไว้เติมลูกโป่งหรือว่าอะไรผมขออ่านก่อนนะอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้ นะครับอ๋ออาจจะเอาไว้เติมพวกจุกจุกลมแบบพวกอ่า พวกเตียงเตียงลมมาอย่างเงี้ยนะฮะเตียงลมหรือว่าพวกสระว่ายน้ำพกพาอะไรอย่างเงี้ยนะใช้จุกนี้เสียบเข้าไปนะครับไอแบบจุกยางที่เป็นฝาเปิดนะฮะตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวแปลงเป็นแบบไส้ไก่เล็กนะครับตัวนี้สำหรับเติมพวกจักรยานเสือหมอบนะครับหรือว่าเสือภูเขาบางรุ่นนะครับก็คือพวกจักรยานเนี่ยไอ้ตรงที่เราเติมมันจะเป็นไส้ไก่แล้วก็เป็นเกลียวเล็กนะครับก็จะใช้หัวเนี้ยมา มาใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนโดยทุกตัวเนี่ย มันจะเป็นเกลียวแปลงแบบนี้นะครับเพื่อมาใส่กับตัว nozzle มันตรงนี้ได้เลย นะครับแบบนี้ แล้วก็แปลงได้เป็นสามอันอันนี้ก็ เป็นเกลียวแบบเดียวกันไขเข้าไปได้แบบนี้นะฮะอันนี้ก็ตัวเติมลูกบอล นะครับก็ไขเข้าไปแบบนี้เช่นกัน นะครับตรงส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อันนี้เลือกใช้เอาตามที่เราจะไปใช้ นะครับแต่ว่าส่วนมากเข้าใจว่าเจตนาหลักๆของไอ้ตัวนี้เขาคงออกแบบมาไว้ใช้กับมอไซค์รถเก๋งเป็นหลักแหละนะครับก็เลยเป็นหัวเนี้ยติดมาเลยนะครับตัวเครื่องนะครับจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ มีสกรีนยี่ห้อตรงนี้นะครับด้านหลังก็ บอกความจุแล้วก็มาตรฐานต่างๆของเขา นะครับอันนี้คือ Input ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ Power เนี่ยใช้มากถึง แปดสิบ วัตต์เลยนะแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวนะครับ มีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานต่างๆรวมถึงยี่ห้อแล้วก็ประเทศที่ผลิตนะครับ ตรงนี้ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับเรามาดูรอบเครื่องก่อนอ่าตัวด้านด้านด้านข้างนะฮะด้านข้างนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของช่องลมที่ใช้ระบายความร้อนนะครับในครึ่งล่างนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นรูทะลุตรงนี้ก็เป็นรูตันๆไปนะ แล้วก็จะมีจุกยางปิดอยู่ตรงนี้เขียนว่า input นะครับไอตัวนี้เป็นช่อง Type C เอาไว้ชาร์จตัวมัน นะครับเวลาตัวนี้แบตมันหมดนะครับมันมีแสดงที่หน้าจอก็ ใช้สาย Type C ที่เขาให้มาเสียบชาร์จได้เลยช่องนี้นะครับสำหรับด้านข้างนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับสำหรับข้างขวาก็จะเป็นตัวสายเติมลมแบบนี้นะครับเขาจะพับเก็บไว้ในตัวเวลาใช้ก็ กางออกมาแบบนี้ได้นะครับแบบนี้แล้วก็เวลาใช้เสร็จก็สามารถเก็บเข้าไปในตัวมันแบบนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของสันด้านบนก็จะมีไฟฉายอยู่อันนึงซึ่งไฟฉายที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างสว่างนะแล้วก็ใหญ่ด้วย นะครับมันจะไม่ใช่แบบเป็นหลอด แอล อี ดี เล็กๆอันนี้คือมันเป็นไฟฉายแบบมีโคมมีอะไรอย่างนี้เลยนะครับข้างในก็เป็นเลนส์แบบ ที ไอ อาร์ นะครับช่วยรวมแสง ตรงนี้เขาก็มีสติกเกอร์ติดบอกไว้ตรงนี้นะครับ High temperature don't touch air tube after use นะครับก็คือหมายถึงว่าท่อลมตรงนี้มันจะร้อนนะครับหลังการใช้งาน นะครับก็อย่าไปสัมผัสมันโดยตรงอะไรประมาณนี้ นะครับทีนี้เราก็มาดูตรงนี้กัน ด้านหน้าก็จะมีจอ display อยู่อันนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มอยู่ สี่ห้า ปุ่มนี่นะครับเรามาดูกันทีละปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่องก่อน นะครับ กดค้างไว้นะครับ มันจะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จอก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เป็นค่าแรงดันลมที่เราจะตั้งไว้นะครับ เราสามารถตั้งได้แบบนี้นะฮะ สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ อะไรแล้วแต่เราว่าเราจะเติมลมเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของโหมดนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งโหมดได้นะครับ ในกรณีที่ทุกทุกโหมดมันจะมีเมมนะฮะ สมมุติว่าอันเนี้ยเราใช้อยู่กับหลายอุปกรณ์ เราก็สามารถตั้งไว้ว่ารถเก๋งเราจะเติม สามสิบห้า นะฮะ พอผมเราจะเปลี่ยนโหมดนะ ตรงนี้ไว้ตั้งค่าลมนะฮะ แล้วก็ปุ่มกลมๆตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เปลี่ยนโหมดเห็นไหมจักรยานรถเก๋งนะครับ มอไซค์ มอไซค์เราก็สามารถตั้งแยกไว้ได้ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ แต่ละอันเนี่ยจะมี memory ในของแต่ละตัวเป็นอิสระต่อกันนะครับ แล้วก็มี สาม โหมด สี่ โหมดนะครับ อีกโหมดก็เป็นจักรยานเนี่ยเป็นรูปจักรยานก็สามารถตั้งค่าแยกได้ต่างหากนะครับ แล้วก็อีกอันเป็นลูกบาสนะครับ นี่ก็คือเป็นลูกบอลอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถตั้งค่าแยกไว้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มนี้นะฮะ เป็นปุ่มไฟ กดเห็นไฟติดขึ้นมาเห็นไหมสว่างทีเดียวนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็เป็นปุ่มสั่งสั่งให้มันเติมลมนะครับ ทีนี้หน่วยที่เขาตั้งมา default จะเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วหรือ พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานที่เราใช้ใช้กันแหละแบบ สามสิบสี่ สามสิบหก อะไรที่เวลาเราไปปั๊มมันแล้วให้เขาเติมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่ามาตรฐาน แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นหน่วยอื่นนะครับ เราก็สามารถทำได้น่าจะเป็นปุ่มนี้นะ กดไว้นะครับ มันจะเปลี่ยนหน่วยได้นี่นะครับ เป็นบาร์เป็น พี เอส ไอ นะครับ นี่นะ กดค้างไว้ให้มันกระพริบก่อนนี่นะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันกระพริบก็จะสามารถเลือกหน่วยได้นะครับ ว่าจะเป็นบาร์หรือเป็น พี เอส ไอ นะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วก็กดไล่ไปเรื่อยๆ ตอนมันยังกระพริบอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ เค พี เอ นะครับ เค จี มี สี่ หน่วยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่ามาตรฐานที่เราใช้เนี่ยก็คือ พี เอส ไอ แหละนะครับ หน่วยอื่นมันจะมีทั้งหมด สี่ หน่วยก็ใช้การเลือกจากตรงนี้แต่เดี๋ยวมันจะงงนะฮะ เราจะปกติเราจะใช้เป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วซะมากนะครับ เป็นหน่วยเป็นหน่วยที่เราใช้ใช้กันนะครับ ก็ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้วิธีการใช้งานผมมีทดสอบกับการเติมมอไซค์ไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ตอนท้ายนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามาดูภายนอกก่อน ก็ตรงนี้ปุ่มสั่งงานก็เป็นไปตามที่ผมบอกนี้นะครับ เวลาใช้งานจริงๆแล้วก็คือเราดึงออกมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นเกลียวนะครับ ตรงสายท่อมันเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวหมุนได้ ก็เวลาเราจะเติมลมไม่ว่าจะรถเก๋งหรือมอไซค์นะครับ เราก็สามารถเอาไปไขเข้าไปที่ที่ตัววาล์วเติมลมของตัวล้อรถได้เลยนะครับ พอเราไขจนสุดสังเกตง่ายๆนะครับ พอเราไขมันจนสุดเนี่ย ตรงนี้มันจะแสดงค่าลมทันทีนะครับ ก็คืออ่าหลังจากที่เราไขมันมันมันเข้าไปในช่องท่อเติมลมของตัวล้อรถเราแล้วนะฮะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นค่าลมในล้อรถ คือมันเป็นที่วัดลมไปด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถอ่าหลังจากที่เราไขมันจนตรงนี้มันขึ้นค่าลม เราก็ใช้วิธีการกดปุ่มนี้นะครับ เป็นการเติมลมแบบนี้ นะครับ แล้วก็ พอมันเต็มนะครับหรือว่ามันถึงค่าที่เราตั้งไว้อะมันก็จะตัดเองอย่างสมมุติเดี๋ยวผมทำให้ดูง่ายๆนะสมมุติว่า ผมไปลองที่โหมดลูกบาศก์แล้วกันอย่างนี้นะครับผมตั้งไว้แปด พี เอส ไอ อ่ะผมเพิ่มไปก็ได้เป็นสัก สิบก็ได้นะฮะอย่างนี้นะสมมุติผมกดเติมอย่างนี้นะครับ มันจะทำการปล่อยลมออกมาจากช่องนี้นะฮะ จน สมมุติว่าลมมันถึงค่าที่มันกำหนดเห็นไหมฮะมันจะตัดเองเห็นไหมนี่ผมเอานิ้วอุดไว้นะให้มันเกิดแรงดันในท่อเห็นไหมครับ มันก็จะตัดไปเองเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อุดนะครับมันก็จะปล่อยไปเรื่อยๆ อ่าแบบนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์พกพาสำหรับยานยนต์นะครับช่วงนี้ตั้งแต่มีแบตเตอรี่ลิเธียมพวกแบตเตอรี่ลิเธียมไม่ว่าจะเป็นลิเธียมไอออนหรือลิเธียมโพลิเมอร์ออกมาซึ่งมันให้กำลังไฟได้สูงแล้วก็ขนาดเล็กลงนะฮะ มันก็เลยมีอุปกรณ์ประเภทนี้ออกมาซึ่งแต่ก่อนไอ้ปั๊มลมแบบนี้มันจะต้องไปเสียบซ็อกเก็ตไฟสิบสองโวลต์ในรถนะครับเพราะว่า มันไม่สามารถหาแบตเตอรี่มาให้พลังงานในการปั๊มลมได้แต่ว่า อ่าเดี๋ยวนี้มันก็ดีขึ้นนะครับมันมีแบตเตอรี่แบบนี้มาให้ใช้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เออลืมบอกนะครับตรงนี้เป็นการแสดงค่าปริมาณแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันน้อยลงมันก็จะลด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 ไปนะครับอันนี้คือเต็มอยู่นะ แบบนี้ นะครับคร่าวๆก็ไม่มีอะไรมันเป็นแค่ที่ปั๊มลม นะครับแบบพกพาก็ผมได้ลองใช้ดูแล้วแหละก็ลองใช้เทียบกับเสี่ยวมี่นะครับเพราะว่าตัวมี่ผมมีใช้อยู่แล้วก็ตัวมี่มันมันเล็กกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะดีกว่าอย่างตรงที่มันแรงกว่านะครับเติมเร็วกว่าแล้วก็ ไฟที่เขาให้มาเนี่ยมันสว่างกว่าเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับที่ปั๊มลม พกพาแบบนี้นะครับทิ้งไว้ในรถทิ้งไว้ในมอไซค์อะไรอย่างนี้นะครับพอได้นะครับหรือซื้อไว้ที่บ้านก็ได้นะครับเวลาจะเติมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องวิ่งไปหาปั๊มน้ำมันนะครับค่อนข้างสะดวกดีทีเดียวนะครับแล้วที่สำคัญคือพอมันเป็นของ Hoco มามันก็ ผลิตมาได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับพอซื้อหากันได้ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Hoco เอส ห้าสิบสาม Air Pump นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอ จบคลิปนะครับผมมีคลิปทดสอบที่ใช้งานจริงไว้ให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเบลช็อปหรือร้านอื่นๆนะครับก็สามารถ ซื้อได้เหมือนกันนะครับทุกที่ราคาใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่าครับ อันนี้เป็นวิธีใช้งาน Hoco ตัวนี้นะคะ ตัวปั๊มลมนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยวิธีการใช้งานง่าย ๆเลยนะครับ อันดับแรกให้เราตั้งค่า พี เอส ไอ ก่อนนะครับ อย่างสมมุติว่าล้อหลังมอไซค์ผมอาจจะผมจะลองเติมที่ สามสิบหก นะ จากนั้นนะครับ ให้ไขเข้าไปที่เติมลมตรงนี้หัวมันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ อ่าเราไขเข้าไปทุกครั้งที่เราไขเข้าไปนะครับ หน้าจอจะแสดงค่าลม ของตัวยางเรานะครับจากนั้นก็แค่ให้เรากดเติมนะครับโดยกดปุ่มนี้นะนี่ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะเติมไปเรื่อยๆนะครับจนถึงค่าที่เราตั้งผมตั้งไว้สามสิบหกนะครับเดี๋ยวพอถึงมันก็จะตัดเอง เนี่ยแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เติมค่อนข้างเร็วนะเพราะตัวมันใหญ่เหมือนกันนะครับตัวห้องกระบอกลมมันจะใหญ่ นะครับแบบนี้แล้วก็ ไฟนะครับก็กดปุ่มไฟตรงนี้มันสามารถใช้ส่องแบบนี้ได้นะครับแบบนี้สว่างเลยทีเดียวนะตัวไฟเนี่ย นะครับก็ประมาณนี้นะ